สวัสดีครับมาตัดขึ้นทรงรากไทรนะครับ
ไลฟ์สดเลยบ่
ขึ้นทรงรากไทรไปเลยนะครับ
แง่ให้ได้บ่ แง่แง่แง่คางเป็นรอยนะ
เป็นเป็น เป็น รองทรง รากไทร
อืมเอาซะแล้วเอาเจ้าจัดเลย
ความสูงก็ประมาณนะครับเป็นรองเท่ากับรองทรงสูงนะครับ เกือบเท่ากับรองทรงสูงครับ เรียกว่าเปิดข้าง รากไทรครับ นี่เป็นด้านขวานะครับ ด้านหลังนะครับ พยายามสโลปนะครับรากไทรเราตัดความยาวออกก่อนนะครับ ตัดความยาวออกก่อน สโลปให้เป็นรากไทรนะครับ ใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับ ตัดความยาวออกนะครับพยายามทำให้เป็นรากไทรนะครับ ผมจะใช้วิใหญ่ตักขึ้นนี้นะครับแล้วก็ ตัดขึ้นนะครับใช้วิใหญ่ตัก ตักผมขึ้นมานะครับ ผมจะได้เลื้อยยาวไว้นะครับ ทำรากไทรง่ายๆครับ ก็ชื่ออีกชื่อหนึ่งก็เขาเรียกเขาเรียกว่ามันเล็ดนะครับ บ้านเราเรียกรากไทรเนาะหรือข้างรากไทรนะครับ ด้านซ้ายก็ทำเหมือนกันนะครับด้านซ้ายทำเหมือนกันครับ ภาษาเดี๋ยวนี้เขาเรียกมันเล็ดเนาะนะครับมันเล็ด ยกดูอีกด้านซ้ายลูกค้านะครับ การขึ้นทรงนะครับ ส่วนด้านข้างจะสูง เป็นรองทรงตามรองทรงกลางรองทรงสูงก็ได้ครับ ก็เป็น เปิดข้างรากไทรตามนะครับ ถ้าสูงหน่อยเราเรียกว่าเปิดเปิดข้างถ้ากลางเราจะเรียกว่า รองทรงกลางรากไทรนะครับ สมัยใหม่เขาเรียกมัลเล็ตนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับเอาจะเรียกมัลเล็ตเราเรียกมารากไทรนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ เท่านี้ก็เราได้ ทรงเมล็ดหรือว่าทรงรากไทรนะเท่ๆนะครับ สำหรับ พี่ๆนะครับน้องๆที่ชื่นชอบทรงนี้นะครับก็ ไปสั่ง ช่างตัดได้เลย หรือว่าช่างใหม่ก็ลองตัดดูนะครับแบบนี้นะครับ ง่ายๆสบายๆกับ เมล็ดนะครับ ต่อไปผมก็จะตัดด้านหน้าออกนะครับ ด้านหน้าไว้จะจะไว้ หวีแสกกลางหรือว่าจะตัดออกก็ได้นะ จะหวีแบบนี้ก็ได้นะครับ หวีแบบนี้ก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับการตัดรากไทรหรือว่ามัลเล็ตนะครับ ทรงผมหล่อๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าย้อมมานะครับก็ดูมีขาวด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ การขึ้นทรงนะครับ รากไทรเปิดข้างรากไทรหรือว่ามัลเล็ตนะครับประมาณนี้นะครับถ้าหนามากเราก็ใช้ฟันปลานะครับ ถ้าอยากตัดออกก็ใช้ กรรไกรตัดมือกรรไกรมือนะครับตัดซอยออกนะครับให้ดูประมาณนี้นะครับพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ